สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า <coughs> ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วเจ้า กี้ก็โทรก็อู้กับอลิส อลิสบ่ได้มาเจ้า วันนี้อลิสเปิดร้านแล้วผ่อหลานเจ้า วันนี้เอาหลังแปดศอก ต๋าสองเซนเกิ่ง สองเซนเกิ่ง แม่นแปดศอกสองเซนเกิ่ง หมายสิบห้า มาผ่อกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อ น้ำใสขนาด น้ำแห้ง แต่ว่าป๋าบ่ฮู้จะได้ก่อเจ้า มาผ่อเจ้าว่าจะได้ก่อเจ้า <coughs> หมานๆ เจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าเขียมขนาดเลยเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยป๋าขาวยังหายไปไหนหมดเจ้า น้ำก็จัดงามนะเจ้า แต่บ่มีป๋า ปลาขาวปกเจ้า <coughs> ป๋าตั๋วน้อยเดียวเจ้า จ้าวป้าได้ป๋าไหนเจ้า <laughs> บ่ถ่ายก็เข้าเจ้า ดีว่ายังได้อยู่ บ่เอาจ๋ำผ่อเจ้านี่เจ้า หมานๆ เจ้า ตั๋วใหญ่อยู่ <laughs> ปลาตะเพียนหนึ่งตั๋วเจ้า ได้ปลาขาวปกหนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ โอ้ ได้ปลาขาวปกตั๋วหลวงเจ้า จ๋ำ จ๋ำ มาจ๋ำจ้าวป้าผ่อแล้วเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ปลาขาวปกหนึ่ง ปลาสร้อยข้างลายสอง ปลาสร้อยนกเขาหนึ่งเจ้า นี่เจ้าตัวใหญ่ๆเจ้า โอ้ย ได้สามตัวเจ้า ปลาสร้อยมนปลาขาวปก ปลาแว่นยักษ์เจ้า <coughs> จะปลาก็มีแหงยกจำแล้วเจ้า มันได้ป่าเลย <laughs> เป็นอย่างที่แบบว่าป่า มีแต่คนมาจี้เจ้า กี้ก็จี้มาป่าก็เลยไม่ค่อยมี ว้าย ปลาตะเพียนหลวงกระโดดไปปุ่นละเจ้า ลมบดีเจ้า <laughs> ตัวใบตัวบานเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตัวเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตัวเจ้า นับวันยิ่งแบบว่า หากินลำบากไปติ๊กๆเจ้า มีปูมีป่า ป่าก็โดนจี้ติ๊กๆเจ้า ป้อมข้างแล้วก็ป่า โอ้ย ปลาตะเพียนเจ้า ขนาดตัวมาอิ่มได้ยังกระโดดเก่งขนาดเจ้า ปลาซิวเข้าเจ้า จำหลังจับใยนะมันล้นหาที่ตาย ปากก็เขียมเขียมเจ้า <laughs> เจ้าป้าก็มีเสียงใครหัวกันแล้วเจ้า โอ๊ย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  ได้ปลานิลเจ้า <laughs> นานเจ้า ปลานิลตัวแรกของวันนี้เจ้า นึกว่าจะมาได้แล้วเจ้าปลานิลธรรมดานี่ผมเคยผ่านเลยเจ้าปลานิลเนี่ย นี่เจ้า ปลาขาปกน้อยเจ้า <laughs> ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดเจ้า ตัวใหญ่ๆมันชอบอยู่ตั้งหลุมบนนะเจ้า ตั้งนี้เขาคุยมันเขาจี้มันขนาดเจ้า ป่าเลยบอกใครขึ้นมา โอเคเจ้า <laughs> ตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมงป่ายแล้วเจ้ามาตั้งแต่ อ่าเก้าโมงป่ายเนี่ยสิบโมงสิบเอ็ด สิบสอง บ่ายโมงมาสี่ชั่วโมงเจ้า ป่าไปได้เลยเจ้ามีแต่คนจี้ป่าเจ้าจี้ขึ้นจี้ล่องกันอยู่เนี้ย ป่าก็เลยมันค่อยได้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มองเดี๋ยวก็จี้ป่าเดี๋ยวก็ตอดแห่กันเจ้าโอเคเจ้า เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้าว่าจะได้นักก็มาดูบรรยากาศในน้ำจ้องกันเจ้า นี่เจ้า บรรยากาศ มันสียังก็เหมือนจะมีฝนตกอะไรอย่างเนี้ยเจ้า เจ้าป้าก็บอกว่ามันฝนตกก็ว่ามันอย่างกันแน่ คือบรรยากาศมัน เจ้าป้าก็กำกล้องซ้ายไปซ้ายมาเจ้า บรรยากาศ แวดวงเจ้าป้านี่เจ้า <laughs> คนดูจะเมาหัว เอฟ ซี จมเมาหัวเจ้าป้าหมุนกล้อง <laughs> โอเคเจ้าเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้าว่าจะได้นักก็เจ้า เดี๋ยวจะต้องได้ไปแยกกินให้น้องปิ้นนะเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า อยู่ในสภาพตีอิดโรย <laughs> มาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้า อึ๊บ ปลาก็เขียนเขียนเจ้า คนนั้นนี่หานักล่ำ นี่เจ้า ได้ปลาใน ปลาขาปกปลาตะเพียนปลานิลปลาสร้อยเจ้า นี่เจ้า ได้ประมาณโลป่าย ปลา ตัวก็งามอยู่เจ้า เพราะมันเป็นตาอันใหญ่ ปลาจะตัวงาม แสบหูแสบตาหมดแหงเลยเจ้า กว่าจะขนสัมภาระออกมาได้กว่าจะล่อนจำกว่าจะเก็บนั่นเก็บนี่แหมแล้วก็กว่าจะเดินออกมาแหมเจ้า ไก่ละอยู่ อีดออนหมดแหงเลย ก็ถือว่าได้อยู่แต่มันบ่ค่อยม่วนนะเจ้า บางช็อตก็ได้หันกันนะเจ้า เพราะว่าเวลาเจ้าป้าทายทายจุดป้าอีทมันก็บ่เข้าเจ้า เวลาเจ้าป้าย่างเข้านี่เมื่อกี้ก็อันนะก่อนจะปิ๊กมานี่ก็ร่อนกล้องเข้ากูกามนะเจ้า <laughs> มันเหมือนแกงเจ้า ฟังใกล้กันแต่นะเจ้า เพราะว่ามันไม่ค่อยมีป่า พยายามขนาดวันนี้ใช้เวลาไปประมาณสี่ชั่วโมง ห้าสี่ห้าชั่วโมงได้เจ้า ได้คลิปมาเยอะเจ้า <laughs> โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ้าป้าดูโฆษณาอย่างให้เจ้าป้า ขอบคุณนักๆเจ้า ที่ช่วยกันสนับสนุนเจ้าป้า แล้วป้ากันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย